สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU9 Channel นะครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แน่ชัดแล้วนะครับ แน่ชัดแล้ว ว่าหมดฝากขัง 27 นี้ทางตำรวจจะยังไม่ส่งสำนวนได้แน่นอนครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชนนะครับ จากป้าบุหลันนะครับ ซึ่งโพสต์ล่าสุดเลยนะครับ สถานการณ์ล่าสุดวันนี้นะครับ บอกว่า น่าจะแน่ชัดแล้วว่า หมดฝากขัง 27 นี้ทางตำรวจจะยังไม่ส่งสำนวนได้แน่นอน ได้รับคำอธิบายจากทนายพี่โจ้ว่าหมายเรียก ที่ใช้ แม่น้องนะครับ เป็นผู้กล่าวหานั้นเนื่องจาก คดียังไม่ถึงอัยการ จึงใช้อัยการเป็นโจทก์ไม่ได้ แต่สามารถ ใช้ฝั่งผู้สูญเสียเป็นคนกล่าวหาได้ ดังนั้นหมายฮือฮาจึงพลิกมาเป็นเรื่องคดีชมพู่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อมีการสอบเพิ่มกระชั้นชิด แถมยังขอเลื่อนจาก 20 สิงหาคมเป็น 25 สิงหาคมนะครับ ทำให้อัยการเหลือเวลาเพียง 2 วัน ที่จะต้องสั่งฟ้อง ไม่อย่างนั้นก็จะหมดเวลาฝากขัง แต่การสอบเพิ่มเติมจะต้องใช้เวลาในการเติมเข้าไปในสำนวน 2 วันไม่น่าจะทำให้สำนวนเสร็จทันส่งอัยการแน่นอน ลำดับต่อไปคือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ต้องขอขยายเวลาสอบสวนเพิ่มเติมอีก 30 วัน เพราะ ยังไม่สรุปส่งอัยการ ยังไม่ได้ งามไส้ คดีที่ไม่มีอะไรเลย แต่กลับเยินเย้อยืดยาว หาทางลงไม่ได้ สรุปสำนวนไม่ลง ทั้งที่หลายคนฟันธงว่า ตำรวจมั่นใจ ขณะที่ผบ.ตร.แถลงเองไม่มีแพะ มั่นใจยังไงถึงปิดไม่ลงนี่ครับเป็นโพสต์ล่าสุดนะครับ จากกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชนนะครับ จากพี่บุหลันนะครับ ก็มีชาวเน็ตหรือว่ามี FC นะครับ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะครับ บอกว่า แม่ผู้สูญเสียเคยพูดไว้ว่าผู้ชายคนนี้คือลุงพล ทำให้คดีล่าช้ามานานมาก คิดในใจคนไม่ผิดจะให้สารภาพได้อย่างไรนะครับ ทำงานเอาใจนายไว้ก่อน แล้วไปตายเอาดาบหน้านะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าจับไปก่อน หาหลักฐานตามหลัง ทำให้อะไรอะไรก็ไม่พร้อมนะครับ คอมเมนต์นี้น่าสนใจมากนะครับ บอกว่าหลักฐานแน่น แต่รอแล้วรออีก เป็นแม่สายบัวรอเกอร์แล้ว ตอนแรกคิดว่าไม่ง่าย ไปมาแพะตัวนี้หนังเหนียว เจ้าหน้าที่เจองานหินเพราะทนายของแพะทำงานละเอียด รอบคอบ ทุ่มสุดตัว ถ้าลูกความไม่ผิด ติดแฮชแท็กนะครับ สงสัยหลักฐานอ่อนนะครับ คอมเมนต์นี้บอกว่า ป้าคะ ถ้าตำรวจขอเลื่อนส่งสำนวนหลังจาก 7 ผลัดไปอีก 30 วัน เท่ากับหลุดประกัน และป้าแตนแกจะได้รับเงินประกันคืนได้หรือไม่นะครับอ๋อนี่เป็นคำถามนะครับ ซึ่งเข้ามาถามป้าบุหลันนะครับ เจ้าของโพสต์ คนเป็นจำเลยสังคมอย่างตาพลก็โดนด่าโดนตำหนิต่างๆนานา เมื่อไหร่กรรมจะคืนสนองพวกใส่ร้ายเขาสักที 2 ตุลาคม 63 แถลงตอนวันเปิดตัว 99% 8 เดือนต่อมาหมายออก แต่สำนวนไม่พร้อมส่งหลักฐานแน่น มากๆนะครับอ๋อนี่น่าจะพูดเป็นในๆนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะเป็นข่าวล่าสุดนะครับสถานการณ์ล่าสุดจากกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชนนะครับ เราก็ยังเกาะติดสถานการณ์อยู่แบบนี้นะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตคืบหน้าเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ เพื่อจะไม่พลาดเหตุการณ์สำคัญไม่พลาดข่าวด่วนข่าวสำคัญจากทาง MU9 Channel นะครับ เดี๋ยวเราทิ้งท้ายด้วยก้าวเดินด้วยกันของหลวงพี่ต้อม หลวงพี่สิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านก็สึกแล้วนะครับ
คนเราเกิดมาต้องพึ่งพากันและกัน โลกจะสุขสันต์ชีวิตจะสดใส หากเราเกิดมาเอาเปรียบกันและกัน โลกคงโศกสันความรักแห้งเหือดหาย ชีวิตของคน บ้างทุกข์ทน บ้างสุขสบาย หลอกกัน เอาเปรียบกัน สิ่งเหล่านั้นยังแก้กันไม่หาย ก้าวเดินด้วยกันเพื่อวันข้างหน้า ฟันฝ่ายุติธรรมที่โหดร้าย จับมือกันรวมกันก้าวไป อิทธิพลใดๆ เราไม่กลัว เราไม่กลัว คนเกิดเป็นคนต้องทำตนใฝ่เรียนรู้เพื่อเป็นครูสอนลูกหลานต่อไป คนเกิดเป็นคนต้องทำตนมีความหมายสิ่งเลวร้ายหลีกเลี่ยงไม่เกิดทำชีวิตบางคนต้องฝืนทนแพ้กลอุบาย ยุติธรรม เลือนหายไปเหลือแต่ใจที่ไม่เป็นธรรมก้าวเดินด้วยกันเพื่อวันข้างหน้าฟันฝ่ายุติธรรมที่โหดร้ายจับมือกันรวมกันก้าวไป อิทธิพลใดๆเราไม่กลัว เราไม่กลัว ชีวิตบางคนต้องฝืนทนแพ้กลอุบาย ยุติธรรม เลือนหายไปเหลือแต่ใจที่ไม่เป็นธรรมก้าวเดินด้วยกันเพื่อวันข้างหน้าฟันฝ่ายุติธรรมที่โหดร้ายจับมือกันรวมกันก้าวไป อิทธิพลใดๆเราไม่กลัว เราไม่กลัว ก้าวเดินด้วยกันเพื่อวันข้างหน้าฟันฝ่ายุติธรรมที่โหดร้ายจับมือกันรวมกันก้าวไป อิทธิพลใดๆเราไม่กลัว เราไม่กลัว ก้าวเดินด้วยกันเพื่อวันข้างหน้าฟันฝ่ายุติธรรมที่โหดร้ายจับมือกันรวมกันก้าวไป อิทธิพลใดๆเราไม่กลัว เราไม่กลัว ก้าวเดินด้วยกันเพื่อวันข้างหน้าฟันฝ่ายุติธรรมที่โหดร้ายจับมือกันรวมกันก้าวไป อิทธิพลใดๆเราไม่กลัว เราไม่กลัว